เราคุณก้อง น้องหมื่นแก้ว ได้เมื่ออยู่แนวไทยเหนือ
เราเป็นคู่หูหมูเกลือ มีสุข ล้นเหลือหมื่นแก้ว
พวกเราเป็นยอดนักสู้ ได้มาอยู่ เมืองด่าน
ทุกครอบครัว รั้วบ้าน ได้จัดทหารเป็นแถว ทั้งนักทวน นักดาบ ยืนขนาบ ทั้งแนว
นี่ทหารพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่
เป็นพี่เป็นน้องกัน
โอ้โห ถึงว่าตัวใหญ่พอกันเลย
อ้าวไม่ได้หรอก
เป็นไงบ้างพี่
เป็นไงน้อง
อยู่เมืองหน้าด่านสุขสบายดีหรือเปล่า
อ้าว ไอ้เรื่องนี้เองไม่ต้องเป็นห่วงเลยเนี่ยนะพวกเราเนี่ยเป็นทหารเมืองหน้าด่านย่อมรู้ดีอยู่แล้วเราเนี่ยคอยรับศึกเสือเหนือใต้ไม่ว่าจะมีแม่ทัพที่ไหนมาจะต้องผ่านพวกเราไปก่อน
มาเลยครับ
ใช่ ความสบายเราไม่ค่อยจะได้มีกันหรอกเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาฝึกฝีมือเพลงดาบกันดีกว่า
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
เฮ้ย ลองไปถามดิว่าเขาเป็นใครเผื่อจะมาสมัครทหารนะเว้ย
นี่พวกท่านเป็นใครกัน
นี่คือกองทัพแห่งผืนแผ่นดินสารวินนคร
อ้าวเฮ้ย กองทัพ
อยากจะรู้ว่าที่นี่นะใครเป็นนายด่าน
นี่คนนี้เลย
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าขุนกอง เป็นนายด่านแห่งนี้
ถ้าหากท่านเป็นนายด่านแล้วเราก็ หลีกทางให้เรานำกองทัพบุกเข้าสู่เมืองหลวงซะโดยดีไม่เช่นนั้นแล้ว ชีวิตของพวกท่านทุกคนจะต้องหาไม่
ท่านจงจำเอาไว้ให้ดีและจงจำขึ้นใจเลยว่า ถึงตัวเราจะตายก็ไม่เสียดายชีวิตมาดแม้จะผ่านเมืองหน้าด่านเข้าไปแล้วล่ะก็ข้ามศพเราไปก่อนเถิด
ใครน่ะนะ
เห็นกูตัวใหญ่หรือไงวะข้ามัน
เข้ามาด้วย
ใครก็ได้ อ้า
อ้า
ว
วเฮ้
เฮ้ย